วันนี้มาทำงาน ทำม่านกันแสงนะครับ โดยใช้เหล็กกล่อง4x2 ทำนะครับผม มันก็จะเป็นม่านไปในตัว นะครับ มองอย่างนี้ก็ จะ เป็นอีกแบบนะครับผม ใช้เหล็กประมาณ18เส้นนะครับ กล่อง4x2 โดยช่างโต้งเชื่อมผิดเชื่อมถูกอีกแล้วนะครับ เมื่อคืนก็หาประเก็นกันทั้งคืน วันนี้ก็ เชื่อมผิดช่องอีกแล้ว เป็นทั้งลูกกรงเป็นทั้งม่านกันแสง
ละลายสำรวจเว้ย
นะครับ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบนะครับ เดี๋ยวทำสี ทำเป็นสี แดง หรือสีทอง สีแดง เขาจะใช้สีดำครับ เขาว่าเขาจะทาสีดำเม็ดมะขาม สีดำแดง เป็นแนวเดียวกับเสานะครับ แนวเดียว เหล็กกล่องนะครับ2 นิ้วคูณ4 นิ้ว100คูณ50คูณ6 เมตร ข้างบนก็จะเป็นงี้ มองด้านข้างมันก็จะเป็นงี้ มองด้านตรงมันก็จะ เป็นงี้ มองด้านนี้มันก็จะทึบ ครับเพราะกันแสงด้านทิศตะวันตก แสงก็จะลอดนิดนึง เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวช่างทาสีเขาก็เข้ามารับผิดชอบต่อ เราทำแต่โครงสร้างรูปร่างไว้ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชม